สวัสดีครับ ผมตอย Prodrive นะครับ อี พี นี้ตอยพามาชมเจ้า Mini Cooper S F ห้าสิบห้า สีแดงคันนี้นะครับ เป็น สี่ ประตู ติดตั้งชุดแต่ง Giomic กันชนเต็มหน้าหลังนะครับ แล้วก็มีตัว wing หลังด้านหลังด้วยนะครับ คันนี้นะครับมีติดตั้งล้อ OZ Super Turismo Evolution นะครับ ขอบ สิบแปด สีดำเงานะครับ จุดเด่นของฝาจะคล้ายๆ Center Lock นะครับ ปิดรูน็อต ห้า รูครับ มาชมลิ้นหน้านะครับ ของกันชนชุดแต่ง Giomic นะครับ สังเกตว่าทางผมทำการหุ้มคาร์บอนชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัดสีแดงตรงลิ้นตรงกลางนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะตัดเป็น สีดำเงานะครับ จะออกมาสวยเลย ก็จะมีตัวตัดโลโก้ตัว G ด้านซ้ายมือนั้นด้วยครับ ชมด้านข้างของ side skirt ของตัว Giomic นะครับตอยทำการหุ้มคาร์บอนเข้าไปที่ side skirt จะเป็น under ต่อเข้ากับ skirt เดิมนะครับ จะเข้ากับตัวฝาล้อของ OZ ที่เป็นคาร์บอนตรงกลางด้วยครับ คันนี้นะครับที่เตี้ยลงเพราะว่ามีการใส่โช้คอัพ Bilstein บี สิบหก พี เอส เอส สิบ ไปด้วยครับ กันชนหลังก็จะเป็นตัวกันชนหลัง Giomic ตัวชนเต็มนะครับ จะมีตัว fog lamp มีไฟติดด้วยนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนตรงกลางนี้ตอยทำการหุ้มคาร์บอนนะครับ เข้าไปที่ตัวชิ้นงานกันชนหลังนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นตัว Giomic Evolution Style Wing นะครับ เป็น wing ทรงสูง สอง ชั้นนะครับ จะสังเกตว่าจะมีชั้นล่างที่ทำสีดำนะครับ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยตอยแนะนำลูกค้าให้หุ้มคาร์บอน อิตาลีไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัด โลโก้แดง Evo ตรงนี้ครับ จะได้ตัดกับตัว wing คาร์บอนให้เข้ากับสีรถนะครับ ตัวท่อนะครับ ลูกค้าก่อนหน้านี้ทำการเปลี่ยนท่อ Super Sprint กับทางตอยไปตั้งแต่ท่อน downpipe จนถึงใบหลังเลย และมีการจูนกล่องด้วยครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Mini F ห้าสิบห้า สี่ ประตูนะครับ ปกติเราจะเห็นเป็น F ห้าสิบหก สอง ประตูแต่งนะครับ คันนี้ค่อนข้างจะแต่งเต็มมากครับสำหรับลูกค้ามินิท่านใดนะครับ ที่สนใจชุดแต่ง แท้จากญี่ปุ่นสำนัก ไม่ว่าจะเป็น Duel Giomic หรือสำนักอื่นๆนะครับ ก็สอบถามเข้ามาในเพจ Prodrive ได้ครับ วันนี้ผมตอย Prodrive ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ